สวัสดีแดดแรง สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อพลดาพึ่งพรหมนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี จบการศึกษามาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาลัยกรุงเทพนะฮะ บ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับสามสองสอง พอแล้ว <laughs> ก็อยากจะบอกว่า อ่า เรียกสั้นว่าโอดีกว่า คือถ้าถามว่า ผมอยากจะ candid ใครหรือว่าอยากจะแกล้งใครใช่ไหมฮะ หน้าอย่างผมเนี่ยฮะ ดูไว้นะฮะ ผมจะมีปัญญาแกล้งใครครับ เมื่อวานเล่นกับหลาน หลานยังแกล้งผมเลยฮะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ การ candid ผมว่า พอยต์มันจริงๆมันคือการทำให้คนเรียนรู้ในสถานการณ์ที่ถูกสมมุติขึ้น อืมมันคือแบบ คนที่โดน candid ต้องคิดหรือได้อะไรบางอย่างกับการแกล้งนั้น ส่วนเรื่องสนุกหรือดราม่าดราม่าอะไรมันคือระหว่างทางอะ ผมก็เลยแบบมีสิ่งที่แบบ คิดไว้ว่าอยากจะ candid หรืออยากจะแกล้งคนในในรูปแบบที่ว่า ทำในสิ่งที่เขาให้เขาทำในสิ่งที่เขา ไม่ชอบ แล้วก็หรือว่าทำในสิ่งที่ชอบในในรูปแบบอื่นๆอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นสิ่งที่เขาไม่ชอบอย่างเช่นผมอะผมกลัวเลือด ผมก็จะคิด situation เอ่อคิดสถานการณ์ว่า คนที่เขารักที่สุดพ่อแม่แฟนหรือว่า ญาติญาติอะไรเงี้ยเขา เกิดอุบัติเหตุแล้วเขาต้องไปอุบัติเหตุคนแรก เขาจะเลือกช่วยแฟนหรือว่าจะกลัวจนที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย และณจุดนั้นทำให้เขาจะอาจจะได้รู้ว่า เฮ้ย ความกลัวมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองนะ น่า นี่คือการแกล้งที่ถูกต้องสำหรับผมนะฮะ ก็เลยแบบ น่ะ ถ้าเป็นผมก็คงจะแกล้งงั้น หรือว่าอาจจะหนักกว่านั้นนะฮะ ขอบคุณครับผม